แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่โอ้ค่ะก็นี่นะคะพี่โอ้ถนอมมิตรนะคะแอมรู้จักในฐานะอยู่ในถนอมมิตรด้วยกันก็เป็นอีกหนึ่งเรี่ยวแรงนะคะที่ขมักเขม้นอยู่ตรงจุดครัวรัฐบาลนี้นะคะน้องแอมมาจากวิทยุชุมชนเสียงคนไทยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คลื่น FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ จริงๆแล้วก็มาเจอพี่โอตั้งแต่เมื่อวานนะคะเมื่อวานก็แวะนะคะไม่มีเวลาที่จะ
ครับ ครับเอาข้างในก่อน
ได้ สัมภาษณ์พี่โอนะคะวันนี้ก็ขอสัมภาษณ์นิดนึงที่ในฐานะที่เป็นจิตอาสาคนหนึ่งที่มาอยู่ในทีมของครัวรัฐบาลนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มีความรู้สึกหรืออยากจะประชาสัมพันธ์อะไรบ้างพี่โอค่ะเชิญ
ก็วันนี้นะครับจากครัวรัฐบาลของเรานะครับนำโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเรานะครับ แล้วก็กำกับการดูแลของกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะแล้วก็สำนักงานเลขานุการท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ก็คือท่านอาลีไกรนารานะครับแล้วก็ทีมงานของเลขาทุกคนเลยฮะทุกท่านที่มาช่วยกัน
ค่ะ
นะแล้วก็จิตอาสาทุกท่าน
ค่ะ
ที่มาช่วยกันแจกข้าวแจกน้ำให้พ่อแม่พี่น้องแจกให้ฟรีนะแจกให้2มื้อเลยนะครับมื้อเช้าเวลา 11 โมงเช้าแล้วก็มื้อเย็นเวลา 4 โมงเย็น
ค่ะ
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ทานอาหารกัน ใหม่ๆแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเอาไปตุนไม่ต้องเอาไปทิ้งเพราะว่าเรามีแจก2มื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ทุกวัน
ทุกวันครับจนกว่าน้ำจะแห้ง
ค่ะ
นะครับก็ ทางรัฐบาลของเรานะแล้วก็กระทรวงมหาดไทยก็เป็นห่วงพี่น้องทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพนะของสำนักงานเราก็จะไปตั้งเป็นหน่วยหน่วยเป็นทุกที่นะเป็นหน่วยหน่วยจุดไหนจุดไหนก็มีหน่วยงานทุกหน่วยนะที่ช่วยกัน
ค่ะ
แต่ละหน่วยงานนะสำนักงานนู้นสำนักงานนี้ก็ช่วยกันที่ไปแจก ข้าวให้พ่อแม่พี่น้องนะเป็นจุดๆไปนะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องก็ตรวจสอบและดูว่าไปแจกเมื่อไหร่นะแล้วหน่วยไหนไปแจกเมื่อไหร่ก็คอยมารับข้าวรับน้ำกันฟรีเหมือนที่นี่ครับ
ค่ะ อ๋อที่นี่ก็คือระยะทางในการออกไปแจกจากจุดเราเนี่ยประมาณรอบๆประมาณกี่กิโลเมตรพี่
ก็ ตอนนี้ที่เรามาตั้งอยู่ที่นี่นะเป็นจุดสำคัญเลยเป็นจุดที่จะเข้าไปซอยวัชรพลและจากซอยวัชรพลเข้าไปมันก็จะมีเขาเรียก5แยก
อ๋อ ค่ะ ห้าแยก
5แยกแล้วก็อเงินนะครับอเงินแล้วก็ตลาดวงศกรและทะลุออกไปสายไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกทางนึงก็จะไปเพิ่มสิน
ค่ะ
นี่ก็จะไปทะลุทางงูนนะจะไปทะลุสะพานใหม่จะไปทางงูน
สะพานใหม่ ค่ะ
แล้วก็ มีแยกๆอีกเยอะเลย
ค่ะก็เรียกว่าจุดนี้เป็นจุด5แยกนะคะคือได้หลายแยกมาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วก็เราก็จะมีรถไว้บริการที่หลายหน่วยงานที่จัดรถ มาให้จัด ขึ้นฟรี
ค่ะ
นะพอขึ้นรถออกมาจากบ้านที่จะพอออกมาได้นั่งรถ6ล้อมาหรือว่ารถเมล์ฟรี
ค่ะ
ก็มารับข้าว
ค่ะ
พอรับข้าวแล้วก็ขึ้นรถกลับไปที่บ้านได้เลย
ค่ะ
แล้วก็จุดไหนที่น้ำลึกมากๆถ้าเลยเอวมาหรือว่าถึงคอเราก็จะมีหน่วยงานของเรา
ค่ะ
จากกระทรวงมหาดไทยนะฮะก็จะมีรถไปแจกให้ถึงที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคอย
เอาเรือออกจาก
นะเอาเรือเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคอยตรวจสอบว่าจะไปแจกกันวันไหนแต่ว่าถ้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
ยังไปไม่ถึงหรือไงพอว่าจะออกรถมาได้นะ
ค่ะ
นั่งรถออกมารับเองได้ก็ขอเชิญณจุดที่นี่
ค่ะ ค่ะจุดที่นี่คือจุดอธิบายจุดนิดนึงพี่ตรงนี้คือเป็นจุด
จุดที่เราตั้งอยู่ที่นี่ ครับ จุดสำคัญนะจุดสำคัญของทางที่จะเข้าไปซอยวัชรพลครับ
ค่ะ ใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วนเลยฮะ
ค่ะ
เรียกว่าวิ่งถนนรามอินทรานี่รู้จักหมดเลยฮะ
สังเกตง่ายๆก็ ค่ะค่ะ
ซอยวัชรพลรู้จักหมด
ค่ะค่ะเอาละค่ะแค่นี้ก็พี่โอก็ประชาสัมพันธ์ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็จะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube นะคะพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะคะ
ครับ
ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็เป็นอันว่าประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณพี่โอมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ